ใช่
เป็นห้างที่เป็นน้องใหม่แต่ว่าดูสิครับความอลังการของห้าง
คือ
สวยงามมาก
เราเห็นหลายร้านเนี่ยเขาออกแบบเป็น traditional ก็คือลักษณะเป็นลักษณะของวัฒนธรรมไทย เพราะว่าย่านนี้เป็นย่านที่บอกว่าชาวต่างชาติมากันเยอะมาก
ใช่ครับเมื่อสักครู่นี้เห็นหลายชาติเลยนะ
ใช่ครับ
ฮะที่มาจับจ่ายซื้อของกันที่ห้างแห่งนี้นะครับ
ใช่ครับ แน่นอนนะฮะชั้น2เนี่ยก็จะมี food center ซึ่งใครที่มี cash card แล้วเนี่ยนะครับสามารถที่จะนำไปซื้ออาหารที่ชั้น2ได้ทุกชั้นได้เลยนะครับ
ส่วนในชั้น M นะครับจะมีร้านชื่อดังแล้วก็มีคุณภาพระดับมิชลินเลยนะครับแนะนำเลยสำหรับชั้น M ของเรานะครับนอกเหนือจากนี้แล้วยังมีร้านผัดไทยไฟทะลุครับโดยเชฟเอ็ดดี้ที่ได้รับรางวัลมิชลิน 6 ปีซ้อนกันด้วยและก็อีกหนึ่งร้านครับพี่พัฒน์ครับก็คือร้านเลิศทิพย์ครับมีประวัติโออร่อยมากมีประวัติที่เปิดมายาวนานกว่า
ครับผม เฮ้ยร้านนี้อร่อย ใช่
40 ปี
โอ้โห
เขาอยู่ในทายาทรุ่นที่ 3 แล้วนะรุ่นนี้นะกับการขายของ
เหรอ ต้องไปแล้วแหละ
ต้องไปร้านเลิศทิพย์นะครับแล้วก็มีเชฟกิ๊กนะฮะซึ่งเป็นเชฟผู้ชนะเชฟกระทะเหล็กแห่งประเทศไทยดูแลร้านนี้กันด้วย
อร่อยแน่นอน เฮ้ย สุดอะ นะฮะอร่อยแน่นอนนะครับและแน่นอนนอกเหนือจากเรื่องของอาหารแล้วเนี่ยนะครับที่ชั้น3จะมีโซน IT นะครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีก็จะมีร้านที่จำหน่ายอุปกรณ์นะครับสินค้า IT แบบครบวงจรด้วยนะฮะเบียร์สำหรับซ่อมคอมพิวเตอร์ก็มีอุปกรณ์ IT และโทรศัพท์มือถือโดยช่างผู้มีประสบการณ์กว่า 20 ปีด้วยแล้วก็อีกโซนนึงก็คือชั้น 4 จะเป็นโซน food lounge นะครับเป็นสวรรค์ของนักชิมเลยนะทุกคนที่นี่นะครับจะมีร้านอาหารชื่อดังนะครับในประเทศไทยมารวมตัวกันไว้ในโซนนี้ด้วยคืออยากกินอะไรก็มีให้เลือกกินนะครับได้อย่างเต็มที่รับประกันว่าอร่อย เลิศโดยคุณรีจากรายการอร่อยเลิศครับ
สามารถเลือกช็อปเลือกชิมกันได้นะครับทั้งห้างฟินิกซ์ประตูน้ำกัน